หากคุณเคยผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดจากการเติบโต การก้าวผ่านช่วงวัยแห่งความสับสน การค้นพบตัวตนและคำตอบของหัวใจตนเอง เลยชวนดูคลิปนี้อยากจะชวนทุกคนมาดูแปลรักฉันด้วยใจเธอ ซีรีส์ Romantic Coming of Age ที่จะมาเติมเต็มทุกช่องว่างภายในหัวใจของทุกคนไปพร้อมๆกัน แปลรักฉันด้วยใจเธอ จะแบ่งการเล่าเรื่องออกเป็นสอง part โดย part แรกเป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของเต๋และโอเอ๋วเพื่อนเก่าที่เคยบาดหมางกัน แต่ได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในโรงเรียนกวดวิชาภาษาจีนในจังหวัดภูเก็ต เพื่อที่จะเตรียมสอบ admission เข้ามหาวิทยาลัย ครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นที่จะสอบเข้าคณะนิเทศศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเดียวกันทำให้ทั้งสองต้องกลายมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของกันและกันอย่างช่วยไม่ได้ แต่ด้วยความผูกพันในอดีตทำให้สองคนได้กลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้น ความบาดหมางค่อยๆมลายหายไปก่อเกิดเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ในใจของพวกเขา ส่วน part สองจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่เต๋และโอเอ๋วเป็นแฟนกันแล้ว และต้องย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพ แต่ความรักของทั้งคู่ก็ต้องเจอบททดสอบ เมื่อเต๋เริ่มหันเหความสนใจไปยังกิจกรรมชมรมละครเวทีของเขา และการเข้ามาของตัวละครใหม่ที่อาจสั่นคลอนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนให้ขาดสะบั้นลง ถึงแม้ว่าฟังแล้วจะดูเป็นพล็อตสั้นๆเรียบง่ายและแสนธรรมดา แต่รับรองว่ามันจะจูงมือเราเข้าไปสำรวจลึกในใจของเต๋และโอเอ๋วในทุกมุมมอง ทั้งความรู้สึกกดดันในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ความรู้สึกสับสนเมื่อเริ่มเผลอใจให้เพื่อนที่เป็นผู้ชายเหมือนกัน ความอึดอัดที่ไม่สามารถแสดงออกซึ่งอัตลักษณ์ของตนเองต่อสังคมได้ ถือได้ว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นงาน Slice of Life ที่ถ่ายทอดชีวิตแบบลึกซึ้ง ทุกอารมณ์ ดูเพลินๆ เผลอๆทำเราเสียน้ำตาเอาง่ายๆเลยทีเดียว แถมงานภาพของเขาก็ทำออกมาได้อย่างละเมียดละไม ทั้ง location ที่เลือกใช้ การจัดการทุกองค์ประกอบภาพที่ทำออกมาได้อย่างดีเยี่ยม เหมือนเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่ง ที่เราสัมผัสได้ถึงความตั้งใจ ใส่ใจในทุกรายละเอียดของทีมผู้จัดทำเลยทีเดียว อีกอย่างที่ส่งให้ซีรีส์เรื่องนี้น่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ ก็คือตัวละครที่แสนจะมีมิติ และห่างจากขนบซีรีส์วายในสมัยนั้นอย่างเช่นโอเอ๋วที่มีอัตลักษณ์ชัดเจนในเรื่องว่าเป็นเกย์ที่ถึงแม้เรื่องนี้จะดูเป็นเรื่องปกติในซีรีส์ปัจจุบัน แต่ช่วงที่แปลรักฉายอยู่นั้น โอเอ๋วกลับเป็นตัวละครตัวแรกที่แสดงถึงความเป็นเกย์อย่างตรงไปตรงมา ซึ่งนั่นก็แสดงให้เห็นถึงความเคารพ และเชิดชูอัตลักษณ์ของคนในคอมมู แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ให้สามารถปรากฏผ่านสื่อสาธารณะได้อย่างเต็มภาคภูมิ ผสานเข้ากับความน่ารักและฝีมือทางการแสดงของพีพีกฤษฏ์ซึ่งช่วยส่งให้ตัวละครโอเอ๋วมีเสน่ห์น่าเอาใจช่วย ยิ่งฉากดราม่าน้ำตาไหลก็รู้สึกหัวใจจะขาดตามไปกับเขาเลยทีเดียว อีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือเต๋เพราะซีรีส์เรื่องนี้จะดำเนินผ่านมุมมองของเต๋เป็นหลักทำให้คนดูแบบเรารู้สึกเหมือนเป็นพี่สาวที่กำลังเฝ้าดูการเติบโตของเขา อยากจะบอกว่าเต๋ไม่ใช่ตัวละครที่ดีพร้อมหรือน่าเอ็นดูขนาดนั้น เขาเป็นเพียงเด็กผู้ชายธรรมดาที่กำลังก้าวข้ามความสับสนสู่การค้นพบตนเอง ซึ่งนั่นจะทำให้เราไม่ได้เพียงเห็นแค่ด้านดีของเต๋แต่จะเห็นทุกการตัดสินใจที่ผิดพลาด ประกอบกับการกระทำคำพูดคำจาที่น่าหยิกน่าตี และนั่นก็ทำให้เต๋เป็นตัวละครที่มีมิติ มีความเป็นมนุษย์สูงมาก และบางครั้งเราอาจจะเห็นตัวเองสะท้อนอยู่ในตัวเต๋ด้วยเหมือนกัน ซึ่งความดีงามทั้งหมดของตัวละครนี้ก็คงต้องยกเครดิตให้กับบิวกิ้นพุทธิพงศ์ไปเต็มๆ เพราะเขาถ่ายทอดตัวละครเต๋ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ จนเราคิดไม่ออกเลยว่า ถ้าบทนี้ไม่ใช่บิวกิ้นจะเป็นใครไปได้ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาทำให้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าแปลรักฉันด้วยใจเธอ คือซีรีส์คุณภาพขึ้นหิ้งที่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ยังคงทิ้งความประทับใจเอาไว้ในหัวใจคนดูแบบเราไม่เคยจาง สามารถไปรับชม แปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งสอง part ได้ที่ Netflix เลยนะ หรือถ้าใครติดใจการแสดงของบิวกิ้น ขอบอกว่าตั้งตารอได้เลย เพราะเขากำลังจะมีผลงานภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย จี ดี เอช เรื่องหลานม่า กับเรื่องราวของหลานชายที่ลาออกจากงานประจำ มาดูแลอาม่าที่ป่วยและใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านตามลำพัง เขาไม่เพียงแต่จะช่วยให้ชีวิตที่เคยเงียบเหงาของอาม่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่ยังมุ่งหวังจะได้มรดกก้อนโตเป็นการตอบแทนอีกด้วย ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเวลารายการเราลงคลิป อยากจะขอฝากทุกคน กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ ให้เพื่อนๆได้มาลุ้นกับความสัมพันธ์ของเตและโอเอ๋วไปด้วยกันนะ แล้วรายการเลยชวนดู จะหาหนังมาชวนดูแบบนี้ทุกอาทิตย์แน่นอน รอติดตามกันได้เลย